Bolt Baron โดน nerf ulti cooldown นานขึ้น และระยะเวลา ulti หมดเร็วขึ้น ตัวยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่า การปรับมาครั้งนี้เหมาะเล่น offlane หรือป่ามากกว่ากัน คลิปนี้มีคำตอบครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพที่เติมได้ชัวร์ป้าและมีเกมอีกมากมาย ทั้งบัตรเติมเกมหรือเกมออนไลน์ ก็สามารถเติมได้ที่ Golden เติมเกม ราคาถูกสะดวกปลอดภัย เติม RoV คูปองเข้าเร็วสุดๆ แถมมีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง คิดจะเติมเกม คิดถึง Golden เติมเกมนะครับผม ลิงก์เติมอยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปเติมกันเยอะนะครับเขาจะจ้างผมต่อ อาจจะมาแปลกนิดนึงนะครับเพราะช่วงต้นผมลืมกดอัดคลิปก็เลยต้องมาดู replay ย้อนหลังเอา และในเกมนี้ที่ทุกคนกำลังดูอยู่นะครับอยู่ใน rank 69 ดาว และเกมนี้ผมยืนชนเลนกับลิกเตอร์ด้วย ซึ่ง Bolt Baron ตัวของมันนะฮะสามารถยืนชนเลนกับลิกเตอร์ได้นะครับโดยที่ไม่ได้แพ้เลนนะครับผมแต่อาจจะต้องเล่นเหลี่ยมนิดนึงเพราะถ้าเราโดนลิกเตอร์งัดก่อนเนี่ยเราก็จะเจ็บเองนะครับทางที่ดีนะครับให้วิ่งไปชิดตัวลิกเตอร์โอกาสที่ลิกเตอร์จะ skill งัดเนี่ยก็จะมีโอกาสที่พลาดค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับก็เทคนิคนี้สามารถที่จะเอาไปเล่นตามกันได้เลยนั่นเองนะครับผม แล้วเราก็พยายามที่จะเคลียร์ creep ก่อนนะครับ เพราะว่า creep ในช่วงต้นเกมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราได้ตัวเล็กเนี่ย เงินเราก็จะนำนั่นเองนะครับ ก็ทำให้ผมเนี่ยรีบเคลียร์เลยนะครับ จะไม่ได้กัก wave ลิกเตอร์เอาไว้ แล้วก็จะเอาตัวเล็กให้หมดนะครับ หรือว่านกนั่นเอง พอเราได้แล้วนะครับผมเลเวลเนี่ยลองสังเกตดูนะ เลเวลผมเนี่ยก็จะนำลิกเตอร์นะครับผม ตอนนี้ผมก็เลเวล3นะครับ ส่วนลิกเตอร์เนี่ยเลเวล2เนี่ยเราจะเก็บ stack เอาไว้เคาน์เตอร์ลิกเตอร์นะครับ ตอนที่ลิกเตอร์เนี่ยจะพุ่งมางัดเรานั่นเองนะครับผม เพราะว่า skill 1เนี่ยเราจะพุ่งได้โล่นั่นเอง และลิกเตอร์เนี่ยเขาเลือกที่จะพุ่งเอา creep นะครับผม อันนี้เขาก็โดนผมกดแน่นอนนะ เพราะว่าเขาพุ่งเลือกที่จะเอา creep นะไม่ได้พุ่งเอาเอกนะครับผม อันนี้แล้วก็แบบกดแบบฟรีๆเลยนะ และเกมนี้นะครับผมเอาพลังแฝงนะฮะ summoner มาด้วยนั่นเองนะครับ ก็ทำให้เนี่ยลิกเตอร์เนี่ยโดนตีเนี่ยเจ็บมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวนี้นะ ผมจะเล่นพลังแฝง summoner นะครับผมก็คือเวลาเราตีครบ 3 ครั้งเนี่ยมันก็จะปล่อยไอ้จิ้วๆมาครับ True Damage นั่นเองนะ ก็จะช่วยเพิ่ม Time Damage นะครับ ส่วนพลังแฝงโล่เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับ และเจ้าวานี้นะเขามากัน 2 ตัวนะครับ แต่ผมเลเวล4แล้วนะครับ ผมก็ใส่เลยนะครับผม อันนี้คือผมไม่กลัวเลยนะ ผมก็จะใส่ต่อด้วยนะครับ เราสามารถที่จะเก็บ stack จากนกได้นะ พอมี stack แล้วครับ เราก็ไปเล่นได้เลยนั่นเองนะครับผม อันนี้ผมก็วิ่งไล่คีล่าเลยนะครับ ผมวิ่งไล่เปิด map ให้เพื่อนนะ เพื่อนจะได้รู้นะครับว่าคีล่าเขาอยู่ตรงไหนนั่นเองนะ แล้วมังกรเกิดนะครับ เพื่อนเราเหมือนว่าจะเล่นคนนะ เราเก็บ stack ได้ครับอันนี้ พอแบบ stack ครบแล้วเราก็ไปช่วยเพื่อนได้เลยนั่นเองนะ ไม่ต้องกลัวเลยครับอันนี้ เราพุ่งได้เลือดนะทุกคน เลือดครึ่งหลอดครับ แต่เราได้มังกรมาแล้วฮะ เราก็จะกลับเลนนะ ผมจะไม่กลับบ้านนะครับ เดี๋ยวจะไปเอาเลือดหลังป้อมนะครับ แล้วเราก็จะดักเล่นลิกเตอร์นั่นเองนะ เราก็เอาตัวเล็กต่อครับ พอเอาตัวเล็กเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกลับเลนไปฟาร์มปกติเลยนั่นเองนะครับ ยิ่งเราเคลียร์ creep ก่อนนะครับ เราก็จะมีโอกาสเติมก่อนนั่นเองนะ และเกมนี้อย่างที่ผมบอกไว้ว่าเราเจอลิกเตอร์นะครับ เงินของเราเนี่ยนำลิกเตอร์แล้วก็เลเวลที่นำนะครับ ซึ่งลิกเตอร์เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกลัวแล้วนั่นเองนะครับ ยังไงนะครับเราก็ไม่โดนลิกเตอร์ solo kill นะครับผม อันนี้ลิกเตอร์ทำงานเลยด้วยนะ ผมใส่ต่อเลยนะครับ เล่นจังหวะนะครับผมก็คือพยายามเก็บ stack ให้ครบนะครับ แล้วก็ใช้ skill หนึ่งในการสไลด์เด้งเลือดแล้วก็ได้เกาะนั่นเองนะ อันนี้ผมเปิด ulti มาครับ เหมือนว่าจะโดนลุมด้วยนะ2ตัวครับ ผมก็ไหวนะ เล่นต่อเลยครับ เก็บลิกเตอร์ไปได้1 kill ครับ และเหมือนคีล่าเขาก็ skill จะรี ulti นะครับ แต่ผมก็ยังเร็วอยู่นะ ยังเร็วยังไหวอยู่นะครับผม ก็ ถ้าคุณถามว่า Bolt Baron เนี่ย nerf ultimate มาเนี่ยยังพอเล่นได้อยู่ไหมไอช็อตเมื่อกี้ผมมองว่าทุกคนก็น่าจะได้คำตอบแล้วนะครับว่ามันยังเล่นได้อยู่นั่นเองนะครับผมมันก็แค่ ultimate เนี่ย cooldown นานขึ้น และระยะเวลาการคงอยู่ของ ultimate เนี่ยจาก 10 วิเนี่ยมันเหลือ 8 วิเนี่ยซึ่งมันไม่เกี่ยวนะครับกับตัวเลข damage เลยนั่นเอง ซึ่งมันก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับผมมันไม่ได้ damage เบาลงเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับก็คือโดน nerf แค่ ultimate นะครับผมเรื่องของเวลา cooldown นั่นเองนะครับก็ Bolt Baron นะครับยังเป็นตัวที่ดีและยังเป็นตัวที่เก่งอยู่นั่นเองนะครับผมก็ใครที่ดู stream ผมเนี่ยเวลาผมจับ offlane เนี่ยก็ Bolt Baron เป็นหนึ่งตัวละครที่เอกเล่นบ่อยมากเหมือนกันนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Bolt Baron นะฮะ แล้วก็การออกไอเทมหรือว่าการออกของเนี่ยก็จะออกแบบเดิมเลยนั่นเองนะครับไอเทมสำคัญเนี่ยก็จะเป็น Zweihander แล้วก็ Frost Guard ที่ต้องมีนั่นเองทำไมถึง Frost Guard เนี่ยเป็นไอเทมสำคัญของ Bolt Baron ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่า rank ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันเป็น rank ที่ค่อนข้างสูงนะฮะการที่เราเนี่ยไปออกอย่างอื่นอย่างเช่น Apocalypse หรือว่า Rhea Blessing ดูดเลือดอะไรแบบนี้ครับถามว่ามันดีไหมมันดีครับกับ damage ที่ได้แต่ผมบอกเลยว่ามันบางมากและยิ่งนะครับเรายืน offlane เนี่ยเราโดนเติมบ่อยมากเหมือนเมื่อกี้นะครับถ้าเกิดเรามี Frost Guard เนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยอึดขึ้นแถม Frost Guard เนี่ยเป็นไอเทมของกันเวทเนี่ยที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะมันมี damage ด้วยนั่นเองนะครับผมก็แนะนำนะครับว่าขึ้น Zweihander เสร็จแล้วเนี่ยให้รีบออก Frost Guard มาจะดีที่สุดนะครับหรือถ้าคุณเล่น Bolt Baron เนี่ย ผมแนะนำให้ออกทุกเกมเลยก็ดีเช่นกันนะครับและอันนี้ผมก็เลือกมาดักลิกเตอร์ต่อนั่นเองนะให้เขาไปเติมเพื่อนช้าลงที่สุดนั่นเองนะครับผมเพราะว่าลิกเตอร์เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ต้องเติมเพื่อนนั่นเองนะมันยืนเลน1-1เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเคลียร์ creep ค่อนข้างช้านั่นเอง โอ้โห อีกแค่นิดเดียวครับผมก็จะเก็บ ace ได้แล้วนะครับผมแต่ว่าโดนลิเลียฮะโป๊กก่อนนะฮะค่อนข้างแรงมากเลยครับโอ้โหเมื่อไหร่จะโดน nerf พี่เนี่ยโป๊ก 1-2 นี่คือแบบแรงจัดเลยครับลิเลียถ้าเกิดว่าผมเก็บลิเลียได้เนี่ยเขาก็จะเหลือ roam ตัวเดียวนะครับเราก็จะเก็บเป็น ace ได้นั่นเองนะครับทุกคนอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเองครับผมก็ตอนนี้นะครับผมมี Zweihander แล้วนะครับและก็ชิ้นต่อไปเนี่ยที่ผมจะออกเนี่ยผมก็จะออกมาเป็น Frost Guard เลยนั่นเองนะครับผมอันนี้นะและนี่เขาคุยอะไรกันครับอ๋อเหมือนว่าเขาเจอคนรู้จักกันนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะเอา creep ครับแล้วก็ขึ้นไปรับเลนเลยนะทุกคนอันนี้พอเรามี Frost Guard แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะออกมาเป็น Apocalypse เลยนะเกมนี้ก็จะเอา damage ที่แรงเลยนั่นเองนะ และคีร่านะครับยืนอยู่คนเดียวนะ ultimate หมดด้วยนะครับอันนี้เราก็รอจังหวะที่เขามาแล้วก็เล่นเลยนะครับ เปิด ultimate ไปครับเดี๋ยวเขากระโดดต่อนะ แต่ว่านี้ผมพลาดกระโดดติดหินก่อนนะครับ แล้วเหมือนจะโดนหนืดด้วยนะเก็บ kill ไปได้ครับ แล้วไวโอเลตมา โอเคฮะได้แลกอยู่ครับแล้วก็ Frost Guard มาพอดีนะพอเรามี Frost Guard แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะขึ้นมาเป็น Apocalypse เลยนะครับผม Apocalypse น่าจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าเรามี Apocalypse แล้วเนี่ยเราก็สามารถออกได้2ทางนะก็คือ ดาบ Dimisher หรือว่าจะออก Rare Blessing ก็ได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ในเกมนั้นนะครับทุกคนเนี่ยอยากจะได้ ดาบอึดนะครับเอามากัน damage หรือว่าอยากจะได้ดูดเลือดนะครับใน team fight หรือว่าในตอน fight ก็ได้เช่นกันอันนี้ก็อยู่ที่ในเกมนั้นนะครับหรือว่าทุกคนเลือกนะว่าอยากได้อะไรมันก็สามารถที่จะออกได้เดียวกันหรือว่าอยากจะออกเจาะเกาะนะครับเป็น Soul Link นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ทุกคนนะครับว่าอยากจะ build item เป็นแบบไหนนั่นเองนะครับผมก็ตามสถานการณ์เกมนะแต่ว่าผมน่าจะขึ้นดาบ Dimisher นะครับเพราะว่าคีร่าเนี่ยมันเหยียบค่อนข้างแรงเองนะหรือไม่ก็อาจจะออกมาเป็นทอยก็ได้นะครับแต่การที่เราออกดาบ Dimisher เนี่ยมันได้ลด cooldown ด้วยนะแถมมันกันกายภาพแล้วก็ครอบคลุมถึงกันเวทด้วยเองเพราะมันลด damage เนี่ยได้ 40% เลยนะครับเราสามารถเนี่ยใช้คู่กับ ultimate ได้นั่นเองนะตอนที่ช็อตมีโล่นะครับผมมันก็จะทำให้เราเนี่ยอึดมากๆเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับดาบ Dimisher นะครับแต่ว่าผมก็จะขึ้นมาเป็น Apocalypse ก่อนนะเอา damage ก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็พยายามเวทป่าทีมตรงข้ามนะครับถ้าเกิดว่า creep เกิดนะเพื่อที่จะตัดป่าฝั่งตรงข้ามนะครับให้ป่าเขาจนกว่าเรานั่นเอง และเกมนี้นะครับผมก็ยืนโชว์กับลิกเตอร์นะเราค่อนข้างสบายนะครับเพราะว่าโบบารอนเนี่ยไม่แพ้ลิกเตอร์แล้วนั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าโบบารอนเงินตามนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะแพ้ได้อยู่นะและเหมือนตรงกลางจะมีประเด็นเกิดขึ้นด้วยนะครับผมเหมือนเพื่อนว่าจะเริ่มบวกก่อนนะอันนี้ผมก็จะไปปิดหลังเลยนะครับ ไวโอเสีย flick นะ ค่อนข้างสบายเลยครับฟรีเลย ผมจะไล่คีล่าก่อนนะ ไฟนี้เราเสีย1นะครับแต่ว่าเราได้กลับมา2นะ ตอนนี้นะครับเราก็ได้อโพคาลิปมาแล้วนะครับแล้วก็ชิ้นต่อไปเดี๋ยวผมจะออกดาบ Diminisher นะครับแล้วก็จะไปดันเลน off เหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้เขาตาย2ตัวนะครับแล้วเราจะทำเลน off ต่อเลยนะ และถ้าเกิดว่ามีป่าเกิดนะครับผมก็จะไปเวทป่าเหมือนเดิมนะเพราะว่าจะตัดป่าทีมตรงข้ามนะครับก็จะทำให้ทีมตรงข้ามเขาจนนะ ตอนนี้ก็มี creep เล็กเกิดผมก็เอา creep เล็กก่อนเลยนะครับ พอเราได้ creep เล็กเสร็จแล้วนะครับเราก็จะดันป้อมบนต่อ เดี๋ยวพอเราได้ป้อมบนต่อนะครับผมเราก็อาจจะต้องดูฮีโร่นะครับว่าฝั่งตรงข้ามเขามาเติมเราหรือเปล่านะ ตอนนี้ให้สันนิษฐานเลยครับว่าเขามาเติมนะเพราะว่าในป่า buff แดงเขามีตาเกิดนั่นเองนะ คือตาเกิดเนี่ยคือป้อมกลางมาต้องแตกก่อนนะครับมันถึงจะเหยียบวอร์ดได้นั่นเองนะที่เป็นรูปตาแบบใน minimap นะครับ อันนี้ creep กำลังเดินมานะผมรีบไปเคลียร์เลยครับ เขาปล่อย Dark Slayer เลนล่างด้วยนะ พอเราเคลียร์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมองหา fight นะเพราะว่าตอนนี้ผมรวยมากนะ ใน fight นี้นะครับเราจะเล็ง carry เป็นหลักนะครับเพราะว่าไวโอเลตนะครับค่อนข้างแรงแล้วนั่นเองนะ ส่วนตัวอื่นนะครับ mage หรือว่าป่าเนี่ยเราจะปล่อยไปก่อนนะครับเราจะเล็ง carry เป็นหลักนะ เก็บ VO ได้1ครับ แล้วก็ได้ roam ด้วยนะ fight นี้นะครับเราได้3 kill นะครับแล้วก็ carry เราตายนะแต่ไม่เป็นไรครับโบบาลอนตีป้อมได้นะ แต่เหมือนว่า mage เขาจะเล่นนะ โอเคครับ mage เสีย flicker นะ เราไม่ต้องกลับบ้านนะครับเราไปดูดเลือด creep ได้นะครับ แต่ว่าเหมือนเลือด creep จะหมดนะแล้วก็โบบาลอนนะครับสามารถดูดเลือดป้อมได้นะ skill 1เราใช้ skill 1เพื่อที่จะตีป้อมแล้วก็ดูดเลือดได้นะครับ เด้งมา187นะ ได้1 barrack แล้วนะครับ และเหมือนว่า Dark Slayer ก็ใกล้เกิดแล้วนะครับอันนี้ผมก็ไม่ฝืนเล่นต่อนะ มาป้อมล่างแล้วก็ เคลียร์ creep นะครับแล้วก็ดูดเลือดไปในตัวด้วยนะเพื่อรอ Dark Slayer เกิดนะ และเหมือนว่าเพื่อนตี Dark Slayer เสร็จแล้วนะครับผมก็เลยมาดันเลนล่างแทนนะ รีบเคลียร์เลนเลยครับแล้วเราก็ไปออกเพื่อนนะเพราะตอนนี้นะครับเหมือนว่าเลนบนเนี่ยเขาจะบวกกันแล้วนะ แต่ว่าเลนล่าง creep เราก็ดันนะครับคือตอนนี้มีอยู่2ทางนะถ้าเกิดว่าเพื่อนบวกกันเนี่ยเราตีป้อมล่างได้เลยนะครับเราก็จะได้ barrack ฟรีนั่นเองนะ แต่ผมไปออกเพื่อนดีกว่านะ เด็กเตอร์อยู่ครับไม่ต้องกลัวเลยนะวิ่งไล่ช็อตอย่างเดียวเลยครับ ตอนนี้ก็ปล่อยเลนล่างครับเดี๋ยวเราจะออเลนบนก่อนนะ รอเลนบนเข้านะครับและเลนล่างเราค่อยไปนะเพราะว่าเราต้องรอ Dark Slayer นะ ตีป้อมไปตีป้อมไปอ้าวเฮ้ยได้คนเฉยสวยเลยครับไบโอตายครับ ตีป้อมให้ครับเหมือนว่าเพื่อนจะเล็งคนนะแต่ผมตีป้อม โอเคไม่เป็นไรเพื่อนเราตีป้อมให้แล้วนะ อันนี้น่าจะจบได้แล้วนะครับไม่น่ามีอะไรละ เหลือตัวเดียวครับทีมเรายังไม่ตายเลยสักตัว แล้วก็เรียบร้อยครับผมเกมนี้ก็สรุปเลยนะครับสำหรับเจ้า Bolt Baron เนี่ยมันยังเล่นได้เหมือนเดิมนะครับยังเก่งเหมือนเดิมเลยแต่ข้อควรระวังของเจ้า Bolt Baron เนี่ยคือเรื่องการใช้ ultimate นั่นเองเพราะ cooldown skill ของ Bolt Baron ค่อนข้างนานแถมหมดไวอีกต่างหากอาจจะต้องเลือกใช้ตอนสำคัญนะครับอย่างเช่นตอนที่เราไล่ล้วง carry หรือว่าล้วงตัวบางหรือตอนที่เรากำลังจะโดน CC เพราะ ultimate ของ Bolt Baron เนี่ยมันกัน CC นั่นเองนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เกมนี้นะครับเอกก็ได้ MVP ด้วยนั่นเองนะครับผมยังไงก็ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เอกด้วยละกันนะครับยังไงวันนี้เอกก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมว่าจะเป็นตัวอะไรบ๊ายบายจ้า